สำหรับคนที่เกิดเดือนธันวานะครับตามตำราพรหมชาติล้านนานะครับเขาบอกงี้นะว่าคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดชอบวางแผนอนาคตนะครับลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบที่จะวางแผนนะครับเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยนะคนที่เกิดเดือนนี้เป็นคนที่ใฝ่ดีนะอยากให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย เจอแต่สิ่งดีๆก็เลยพยายาม ค้นหาความรู้นะหาสิ่งดีๆใส่ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าจนรอบรู้นะแล้วก็รู้ลึกรู้ซึ้งด้วยนะครับแหมจะเรียกว่าเป็นท่านอาจารย์ก็ว่าได้นะครับเขาบอกว่า คนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยเขาบอกว่า พอเวลารู้ตัวเนี่ยนะว่าใช้จ่ายมือเติบนะหรือว่าเริ่มฟุ่มเฟือยแล้วเนี่ยแหมเขาเรียกว่ามันดึงสติกลับมาได้ คนเกิดเดือนนี้นี่จัดได้ว่าเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีนะครับนะเขาเรียกว่าคิดถึงอนาคตก็เลยไม่อยากจะใช้จ่ายให้มันฟุ่มเฟือยนะครับคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยมีเพื่อนเนี่ยนะหลายสังคมนะหลายรูปแบบนะครับแล้วก็นิยมเก็บสะสมนะหรือแสวงหาสิ่งที่ตัวเองโปรดปรานนะครับนะให้มาอยู่กับตัวเองเนี่ยแหมอะไรที่ว่าของสะสมของที่เป็นคอลเลกชันเนี่ยของมันต้องมีเนี่ยคนที่เกิดเดือนนี้เนี่ยแหมไม่พลาดเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดเดือนนี้เนี่ยมีโลกส่วนตัวเนี่ยสูงนะแล้วก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นนะครับแล้วก็มีลักษณะของความซื่อสัตย์สุจริตนะไอ้เรื่องของความกระตือรือร้นเนี่ยแหมไม่ต้องบอกนะเขาบอกว่าเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยก็ไม่แพ้ใครอยู่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวเองมีความกระตือรือร้นนะชอบที่จะเอาชนะชอบที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น มันเลยทำให้ตัวคุณเองก้าวหน้าไปมากกว่าคนอื่นนะครับลักษณะนิสัยของคุณเนี่ยนะอยู่ด้วยแล้วเนี่ยมีความสุขนะอยู่ด้วยแล้วสนุกสนานดีนะครับเพราะด้วยตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมอยู่แล้วนะก็เลยทำให้นะการที่ว่าคนอยากจะเข้ามาหาคุณเนี่ยนะเข้ามาหาอย่างเต็มที่นะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยก็ชอบเหมือนกันนะว่าใครเนี่ย จะยอมรับนับถือนะมีความเคารพนับถือเนี่ยแหมเขาบอกว่าคุณเอง อยากเป็นที่สนใจแล้วว่ากันอย่างนั้นนะครับอยากเป็นจุดสนใจนะเขาบอกว่ามีความสุขเมื่อคนอื่นเนี่ยมารักตัวคุณนะครับเขาบอกว่าชอบเรื่องตลกนะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันนะแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจได้นะครับมีเหตุมีผลแล้วก็เป็นคนที่ซื่อตรงนะไม่เสแสร้งไม่ตอแหลนะครับไม่มีความหลงตัวเองแต่แค่ว่าชอบให้คนอื่นเนี่ยมานับถือแค่นั้นแหละว่ากันอย่างนั้นนะไม่ชอบการถูกบีบบังคับนะหรือว่าชอบไม่ชอบการกดดันนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยเขาบอกว่าคุณเองต้อง ไม่อยู่กับที่นะไม่ใช่ว่าไม่อยู่กับที่นี่คือแบบแหมไปไหนมาไหนเขาบอกว่าอย่าอยู่ในถิ่นที่เกิดสมมุติว่าคุณเกิดกรุงเทพนะคุณก็ไปเอาดิบเอาดีในต่างจังหวัดหรือว่าต่างแดนไปเลยนี่ถึงจะดีนะถึงจะก้าวหน้าในชีวิตนะครับนะเรื่องความรักเขาบอกว่าคนที่เกิดเดือนนี้เนี่ยนะมักจะมีคู่ช้ากว่าเพื่อนนะครับเพราะเป็นคนที่แหมเลือกคนนะที่ เขาเรียกว่าให้มันตรงจริตกับคุณนะให้มันตรงกับสเปคคุณนะ คาดหวังอย่างไรกูค้นหานะครับทั้งเรื่องหน้าตาเรื่องฐานะแล้วก็นิสัยใจคอเขาบอกว่าเนื้อคู่ที่ดีของคุณเนี่ยนะต้องมีรูปร่างสูงกันดีผิวพรรณละเอียดอ่อนผ่องใสนะครับคู่ของคนที่เกิดเดือนนี้เนี่ยนะเป็นคู่ที่พึ่งพาได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่ส่งเสริมนะเขาบอกว่าถ้าลูกคนแรกเป็นชายเนี่ยนะครับเนี่ยนะจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับข้อเสียผู้ข้อดีกันมาเยอะแยะเขาบอกว่า บางจุดของคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของอะไรเรื่องของ เขาเรียกว่าจุดดีจุดด้อยแล้วกันเนาะบางทีเนี่ยไอ้เรื่องของการที่เราแบบแหมทะยานอยากเกินไปมันส่งผลร้ายกับตัวเราเองนะอยากจะได้ดิบได้ดีมันกลายเป็นว่า ทำให้เราเนี่ยนะหงุดหงิดนะอารมณ์เสียนะเผลอๆเนี่ยเจออะไรบรรยากาศในเรื่องของบุคลิกแปรปรวน นะไม่ได้ดั่งใจมันแปรปรวนนะและสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเรื่องแย่ๆเขาบอกว่าบางทีเนี่ยความอดทนมันน้อยนะครับนะทำอะไรแล้วรู้สึกเฮ้ย มันไม่ไหวแล้วว่ะมันพอดีกว่านะครับก็ถ้าแก้ตรงนี้ได้ก็ ถือได้ว่าคุณเองเนี่ยนะจะก้าวหน้า มากกว่าคนอื่นๆเลยทีเดียวนะครับนะตรงไม่ตรงอย่างไรก็ แวะมาพูดคุยกันได้นะครับในช่องคอมเมนต์นะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปนะครับขอบคุณจากใจครับผม